สวัสดีค่ะ พบกับยายยมอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะ ยาย จะสำรวจบอนสีในบ้านสักหน่อยเนาะ ว่างเว้นไปหลายวันค่ะ เดี๋ยวดูทางนี้กันแล้วกัน ยายเพิ่งนึกได้ว่ายายย้ายเขาเอามาไว้ตรงนี้ อันนี้คือ บอนพื้นบ้านโบราณเก่าแก่ปลูกเขาตั้งแต่แรกๆที่ยายมีในบ้านเนาะ ที่เขาทิ้งใบไปแล้ว ทิ้งไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยแล้วพอฝน มาเร็วแล้วเขาได้กลิ่นอายของฝนยายมองไปสังเกตเห็นเขาเริ่มมีหน่อแตกขึ้นมา ทั้งๆที่ยายไม่ได้รดน้ำเขาเนาะยายก็เลยยกเขาออกมาไว้ใต้ต้น หมากฟอกเทลอย่างเงี้ยค่ะ เขางอกขึ้นเยอะเลย เขาได้กลิ่นอายของฝนแตกขึ้นมาแล้วยายก็รดน้ำเขาเนาะแตกใหญ่เลยค่ะทางนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ ส่วนอันนี้เป็นช้างเผือกใบบัวเนี่ยค่ะ หน่อของเขาจะเป็นสีออกค่อนข้างจะชมพูชมพูขาวๆช้างเผือกใบบัว ยายจะบอกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่เป็นไม้โบราณที่น่าเลี้ยงค่ะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่เคยเลี้ยง หรือว่าจะเริ่มเลี้ยงใหม่ๆยายแนะนำเลยค่ะเขาเลี้ยงง่าย แล้วก็สวยด้วย ก่อนนี้แตกใหญ่เลยค่ะเนี่ยยายไม่ได้รื้อเขาค่ะเขาแตกออกมาหน่อใหม่จากหัวเดิมของเขาก็จะหน่อใหญ่ ก้านใหญ่ใบใหญ่สีสวยค่ะ อันนี้เป็นบอนโบราณพื้นบ้านเนาะยายปลูกเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะวนเวียนทิ้งใบไปวนเวียนเกิดใหม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ให้เขามาอยู่บนพื้นดินอย่างเงี้ยค่ะเขา ได้ความชื้นของดินไอดินเย็นด้วยเขาก็จะแตกดีกอใหญ่ เดี๋ยวยายจะทยอยเอาเขา มาไว้แถวๆนี้ให้เต็มอะค่ะ จากกระถางที่อยู่ข้างใน ยังมีอีกสองกระถางที่เขายังไม่งอกค่ะเพื่อนๆสองกระถางนี้ยังไม่งอกยายเลยยังไม่เอาเขาออกไปเนี่ยค่ะยายเก็บเขาไว้ตรงเนี้ย ตอนที่เขาทิ้งใบแล้วเขาก็ทิ้งไปนานเลย สองกระถางนี้ยังไม่งอก โอ้งอกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่โอ้เพื่อนๆเห็นดินไหมคะแห้งเชียวนี่ไงงอกออกมาแล้ว กระถางนี้คือ สาวน้อยป่าแป้งค่ะ ยายนึกว่าเขาไม่งอกนะเนี่ยตอนแรกที่ยายมายกสามกระถางนั้นเขายังไม่งอกแต่ตอนนี้เขางอกแล้วค่ะ แต่กระถางนี้ยังไม่งอกเลยเนาะ ทับทิมสยามเริ่มงอกขึ้นมาแล้วค่ะเนี่ยยายจะย้ายพวกเขานี่แหละไปไว้รอบๆโคนต้นหมากฟอกเทล อันนี้เขา ไม่ได้โดนแดดเนี่ยค่ะเขาก็จะหน่อเล็กหน่อยใบก็จะจิ๋วหน่อยได้แดดตอนบ่ายนิดหน่อยตรงนี้ค่ะชายคา นกกระทานี่ก็ เริ่มใบใหญ่แล้วนะคะสีสวยแล้วด้วยเนี่ย เจ้ากรุงไกเซอร์ กอนี้เกิดก่อนเขาเลย เป็นดอกไปละ อีเหนาก็ไม่ทิ้งใบไปซะเลยทีเดียวนะคะ หน้านี้ทนทานค่ะ แต่สีเขาจะเปลี่ยนไปเป็น สีขาวโพลน ไม่ทิ้งใบค่ะอีเหนาเนี่ย ชนิดอื่นทิ้งใบเหลือแต่กระถางแต่อีเหนาไม่ทิ้งกอค่ะ แล้วก็ถ้าหน้าแล้งสีเขาจะเปลี่ยนค่ะ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยเขาได้อาหารได้ความชื้นเต็มที่ใบเขาจะเขียวปึ๊ดเราบำรุงยังไงเขาก็จะไม่ขาวค่ะเพื่อนๆแต่พอหน้าแล้งมาเนี่ย ความชื้นในอากาศน้อย แดดดีเขาจะกัดสีของเขาเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเร่งสีเร่งบำรุงอะไรเขาให้เขา กัดสีเลยนะคะเขาเป็นธรรมชาติของเขาเองเลย ที่ยายบอกได้คือ ยายเลี้ยงเข้ามาแล้วยายสังเกตดูตามสภาพตามฤดูเนี่ยค่ะ ยายไม่ได้บำรุงอะไรเขาเลยเปลี่ยนสภาพไปเองจากสีเขียวเป็นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ ก็รดน้ำไปธรรมดานี่แหละ สาคูด่างนี่ก็สวยใหญ่เลยค่ะเนี่ยกอนี้หน่อนี้หน่อใหญ่แตกออกมาใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลย ด่างสวยนะคะเนี่ย ด่างฮาบเลยใบนี้ เขาเป็นดอกหรือเปล่าคะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยคืออะไร เนี่ย อันก้านเล็กๆเขาเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นดอกเนาะหรือเปล่า <laughs> ยายก็ไม่เคยเลี้ยงเขาสักที ทิ้งใบทิ้งกอไปเหมือนกันค่ะ แตกขึ้นมาใหม่ได้ กลิ่นอายของฝนธรรมชาติแตกขึ้นมา แต่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่เพราะว่าฝนก็ มาบ้างทิ้งช่วงไปบ้างนิดหน่อยเขาแต่เขาก็อยากเกิดค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ลูกไม้ป่า นี่ก็แตกกอมาใหม่ นี่แหละค่ะ ยายจะได้ทยอยเอาพวกนี้แหละ ออกไป ไว้ข้างนอกใต้โคนต้นหมากฟอกเทล เจ้าเงาะค่ะเนี่ย <laughs> งอกขึ้นมาใหม่ สีสวยจ้ะ นี่ไม้กระถางของยายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เติมดินฟื้นฟูตอนนี้เริ่มงอกขึ้นมาละ แต่ยายปลูกเขาใส่ดินใหม่ แล้วก็เริ่มปลูก แล้วก็มาเจอหน้าแล้งเขาทิ้งใบดินเขาสภาพเขาก็ยังดีอยู่นะเขาน่าจะยังไม่จืดหรอกค่ะเพื่อนๆแต่เขามาเจอหน้าแล้งเขาก็จะทิ้งใบแล้วยังไม่เป็นกอเท่านั้นเอง ยายก็จะเติม ดินให้เขานี่แหละค่ะ แต่ให้เข้าหน้าฝนเต็มที่ก่อน กินอาหารอิ่มกันแล้วเหรอคะเด็กๆยายแพน ไม่กล้าออกนอกบ้าน นอกบ้านมี คู่กรณีอยู่หมาข้างบ้านชอบมาวิ่งเลาะ นี่พอกินอาหารเสร็จก็จะพากันมานั่งมอง อันนี้ก็ โอ้อีกกระถางนึงค่ะเนี่ย เอาไว้ตรงที่ฝนมากไม่ได้นะคะเขาจะเน่ายายก็ทิ้งเขาไว้ตรงบริเวณชายคานเนี่ยโดนฝนบ้างนิดหน่อย ไม่ต้องดูแลอะไรเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขา แตกของเขาออกมาเองอย่างนี้เลยงามอย่างนี้เลยค่ะกวักมรกต บริเวณตรงนี้ยายย้ายกระถางบางกระถางออกมาไว้ตรงนี้ค่ะ มุมเนี้ยเนื่องจากว่าเมื่อก่อนดวงอาทิตย์เดินเอียงมาทางหน้าบ้าน ตรงนี้เขาจะโดนแดดเต็มที่ยายก็ไม่ได้ปลูกอะไรเพราะว่าเขาจะทนแดดไม่ได้แต่หน้าร้อนดวงอาทิตย์เขาเดินเอียงไปทางหลังบ้านค่ะตรงนี้ก็จะร่มเงาของชายคามาบังตรงนี้ยายก็เลยย้ายบางต้น บอนสีของยายจะเอามาไว้ตรงนี้ให้เต็มเลยค่ะเนี่ย อันนี้คือต้นเล็กต้นน้อยที่ยายเคยเอาเข้ามาเสียบไว้ <laughs> เขางอกแล้วก็เริ่มโตอย่างนี้แล้วค่ะอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ป่า อันนี้เป็น รวยรุดฟ้า ส่วนอันนี้ ของเจ้ากระถางเขาค่ะเนี่ย ที่ยายได้มาในนามปาเตะแต่ไม่ใช่แล้วค่ะยายดูละ แต่เขาจะไปคล้ายกับอาจารย์มั่นแทนเนี่ยเขาทิ้งใบไป ทิ้งกอไปเป็นเดือนเลยงอกออกมาใหม่ก็ สีสวยอย่างนี้เลยค่ะเขาเป็นบอนใหญ่ค่ะบอนใหญ่บอนสูงแข็งแรงใบก็ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เขางอกขึ้นมาหน้าแล้งใบเขาก็จะได้ประมาณนี้อันนี้เขางอกออกมาจากเขี้ยวส่วนใบกลางนี่นะคะเขางอกออกมาจากหน่อกลางหัวของเขาเลยค่ะ ส่วนอันนี้บ่อเงินเขาไม่ค่อยมีอาหารแล้วค่ะเนี่ยตั้งแต่ยายปลูกเขา ด้วยหัวลงกระถาง8 นิ้ว เขาก็โตนะคะโตจังเลยแต่ไม่แตกกอ มาเจอหน้าแล้งพอดีแล้วก็ดูสภาพใบน่าจะต้องการดินใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆน่าจะต้องการกระถางใหม่ละเดี๋ยวยายก็จะได้เปลี่ยนให้เขาแต่ ยายก็ทยอยทำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ฮกหลงเนี่ยค่ะทนแดดดีใช้ได้ ยายก็เลยย้ายเข้ามาจากใต้ต้นฟอกเทลเอามาไว้ตรงนี้ด้วยกัน บ่อเงินนี่ก็มาจากใต้ต้นฟอกเทลของยายนั่นแหละค่ะ วันหยุดก็จะได้มีเวลาช่วงเช้านี้ละค่ะ เดินชมแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆชมไปด้วยเนาะ กวักมรกต ส่วนอันนี้ยายเอาเขาออกจากตู้ค่ะ เสือพรานของยายเนี่ยเขาอยู่ในตู้เขาชนเพดานค่ะเพื่อนๆยายก็เลยนำเขาออกมาจากตู้เอามาไว้อย่างนี้ถ้ายายวางกระถางไว้กับดินยายจะไม่มีจานรองใส่น้ำเขาค่ะ ยายจะให้เขาได้ไอดิน แล้วก็คอยรดน้ำวันละครั้งเอา ยายสังเกตดูอาการเขาจะดีกว่าในตู้ค่ะ เขาอยู่ในตู้เขาจะสูงปรูดแล้วก็ใบเป็นสนิมค่ะเพื่อน พออันนี้เขามาอยู่ข้างนอกแตกออกมาใหม่ อาการเป็นใบสนิมไม่มีค่ะ เนี่ยเสือพราน ยายก็เลยนำเขาออกมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้ เขาเป็นไม้ที่ทนทานแล้วตอนนี้ ฝนเริ่มมาละ ความชื้นพอมีบ้างนิดหน่อยยายก็เลยนำเขาออกมาเลี้ยงข้างนอกตู้ อันนี้ใบใหม่ที่งอกออกมา เขาแข็งแรงไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในตู้แล้วค่ะเขาสูงปุ๊ดละ อันไหนที่ทยอยออกมาจากตู้ได้ยายจะเริ่มทยอยเอาออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ อันไหนที่แบบต้นเขาเริ่มโตเต็มที่ใบเริ่มทิ้งแล้วค่ะเหมือนเขาอยากสร้างหัวค่ะ ฝนมาเร็วนะ ต้นไม้ก็จะสดชื่นนะคะ สีสวยมากเลยค่ะเนี่ย วัวแดงแดงวัว ยายไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย แล้วก็กระถางดินเขาก็นานมากแล้วอีกเหมือนกัน ไม่เคยได้เปลี่ยนเลยหลายปีละ แต่ที่เขาสภาพเป็นแบบนี้ได้ก็ น้ำผักผลไม้ปั่นของยายนะคะ คือสูตรปุ๋ยที่ดีเยี่ยมเลย แต่ว่าเพื่อนๆบางท่าน ไม่ได้ทานเหมือนยายเนาะก็จะไม่มีตรงนี้มาใส่ก็ใส่ปุ๋ยไปตามที่ตัวเองมีตัวเองหาได้ แต่ของยายคือแค่โซนบริเวณเนี้ย ยายไม่ได้หาปุ๋ยมาใส่เขาเหมือน ต้นอื่นๆ เพราะว่ายาย พอมีน้ำผักผลไม้ที่เหลือ กินของตัวเองอะเอามาใส่เขาก็ได้เฉพาะแค่บริเวณตรงนี้ละค่ะแดดเขาเดินมาทางฝั่งนี้เขาจะเอ็นหาแดดเห็นไหมคะ แต่เขาจะโดนช่วงตอนบ่ายๆแต่หน้าร้อนเนาะแดดเขาแรง ใบเขาเกิดอาการเห็นไหมคะเนี่ย แต่แดดแรงเนี่ยก็ส่งผลให้เขาสีสวยนะคะ แต่บอน วัวแดงนี่เขาจะใบบางและไม่ค่อยทนเหมือนชนิดอื่น ฮกหลงเนี่ยเขาจะชอบมากเลยค่ะ ยิ่งแดดดีเท่าไรเขาจะชอบแล้วใบเขาจะไม่ไหม้เหมือนกับ วัวแดง ใบดกแล้วก็ งอกออกมาใหม่เรื่อยๆเพื่อนๆดูนะคะ นะคะงอกออกมาใหม่เรื่อยเลย ฮกหลงนะคะ แตกดี เลี้ยงทน พวกนี้คือเขามีอายุแล้วค่ะ บางใบเนี่ย จะได้ทยอยเด็ดเขาทิ้งไปทีละใบสองใบตามอายุตามสภาพของเขาอะค่ะ นะคะ ขนาดเขาอายุเยอะมากใบเขาก็ยัง ไม่ค่อยเกิดอาการเท่าไหร่นะเพื่อนๆฮกหลงเนี่ย เขาแข็งแรงค่ะ แต่แค่ว่าสีเขาก็จะซีดไม่ค่อยชัดเจนเหมือนรุ่นใหม่ที่ออกมาเท่านั้นเอง อันนี้กระถางใหม่เอาลงมาจากชั้นวาง ตอนอยู่บน ชั้นวางที่ยายทำไว้ เริ่มเกิดอาการทิ้งใบใบเล็กๆแล้วก็สีไม่ค่อยมียายนำเขาลงมาวางไว้ตรงนี้เป็นพื้นดินค่ะเนี่ยไม่มีกระถางรองเขาอาการเขา ออกมาอย่างนี้เลยค่ะเขาได้ความชื้นจากพื้นดินความเย็นของพื้นดิน ธรรมชาติของต้นไม้นะเพื่อนๆเนาะยังไงเขาก็ต้องชอบพื้นดินอยู่ดีแหละเราเอาไปปลูกอยู่บนชั้นใส่จานรองถาดรองน้ำ ยังไงก็สู้ดินไม่ได้ ยายคิดว่าเนาะ พอยายเอาเข้ามาลงดินตรงนี้กระถางก็กระถางเดิม ดูสภาพนะคะเนี่ยใบใหญ่ใบโตสีออกมาสวยอย่างนี้เลย ใบนี้ทิ้งใบละ นี่ค่ะ สาวน้อยปะแป้งเนี่ย พอได้กลิ่นอายของฝนแตกสะพรั่งขึ้นมาแล้วก็ ดูนะคะลายน่ารักเชียว จุดแดงจุดขาว เป็นไม้ที่ชมและชื่นใจค่ะสาวน้อยปะแป้งเนี่ย <laughs> เขามีพื้นสีเขียว แล้วลายสีขาวก็ชัดเจนสีแดงก็ชัดเจนมาประอยู่บนใบเขาเนี่ยค่ะทำให้เขามีความสดใส มองแล้วแบบเพลินตาดีค่ะ ใบเล็กบ้างใหญ่บ้างเนื่องจากว่ากระถางดินของยายไม่เคยเปลี่ยนเขาเลยหลายปีละ <laughs> อันนี้คือ พาเพื่อนๆชมบอนสีวันหยุดกันเนาะเพื่อนๆตื่นมาตอนเช้า ชมเขาเพลิดเพลินผ่อนคลายก่อนที่จะดำเนินชีวิตภารกิจอย่างอื่น สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ